บอกนี่เราท่านไหนกี่เราท่านนาน
ชาพระรัตนตรัยค่ะ แขกผู้มีเกียรติประนมมือนะคะ พิธีกรทางศาสนา สมาทานศีลค่ะ
พระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ปัญจศีรานิยาจามะทุติยามปิมะยังปันติ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ต ติยัมปิพุทธัง
ธัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาติปาหังสุราเวเทวะ ปาตานาเจตานาเมสันตะเรหินาธัมมาจวานิปานาโตมามัง ทุกขปะทาโตธัมโมนาโตปะรุตโมนาโต วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเม
เชิญร่วมกันทำพิธีเปิดป้ายศาลาปฏิบัติธรรมของคุณแม่สุวณีเกื้อชาตินะคะ
เพื่อชาติบรรจุไปที่ประดิษฐานที่เตรียมไว้ ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามาในศาลาอีกครั้งหนึ่ง
และขณะนี้ ให้ญาตินะคะไปทางประตูหลังนะ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชัน
โสติกา